One News ตรงไปตรงมา
มาดูความคืบหน้ากรณีที่ประเทศญี่ปุ่นได้เผชิญกับภัยพิบัติน้ำท่วมครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 60 ปีนะครับ ซึ่งจนถึงขณะนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว 3 คน และสูญหายอีก 23 คน เจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังออกหาทางอากาศและสำรวจและให้การช่วยเหลือ เราจะไปติดตามสถานการณ์นี้จากรายงานครับ
กระแสน้ำที่ขุ่นคลักและเชี่ยวกรากโอบล้อมบ้านเรือนประชาชนในภาคตะวันออกและภาคเหนือของญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อวานนี้ จากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนเอตาวพัดถล่มในหลายเมือง ส่งผลให้เกิดฝนตกหนัก จนแม่น้ำคินุเอ่อล้นตลิ่ง อีกทั้งทำให้เกิดดินโคลนถล่มหลายครั้ง ประชาชนต้องเผชิญกับความสูญเสียอย่างเลี่ยงไม่ได้ จนถึงขณะนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว 3 คน บาดเจ็บอีก 28 ราย ในจำนวนนี้มี 8 คนอาการสาหัส ขณะที่ยังคงมีผู้สูญหายอีก 23 คน ครอบครัวที่พลัดพราก ต่างรอคอยด้วยความโศกเศร้า หวังว่าจะได้เห็นหน้าญาติมิตรอันเป็นที่รักอีกครั้ง
お父さんと別々にいたから、うん、お父さんだけ流れちゃったのね。
ขณะที่ประชาชนอีกกว่า 100,000 คน ต้องอพยพหนีน้ำไปยังศูนย์พักพิงที่รัฐบาลจัดไว้ให้ ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านอีกกว่า 100 คน ติดค้างอยู่ตามตึกอาคารต่างๆ ท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยวกราก หน่วยกู้ภัยและกองทัพได้ระดมกำลังกว่า 6,000 นาย ใช้เฮลิคอปเตอร์ 51 ลำและเรือยางตระเวนรอบพื้นที่ เพื่อเร่งช่วยเหลือและค้นหาผู้ประสบภัย จากน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 60 ปีนี้ วันนี้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงอีก เมื่อแม่น้ำชิบุอิท่วมล้นตลิ่งเป็นสายที่ 2 ส่งผลให้เมืองโอซากิจังหวัดมิยางิจมอยู่ใต้บาดาล ไม่ต่างกับไร่นาและบ้านเรือนในจังหวัดอิราบากิที่ถูกน้ำท่วมไปเมื่อวานนี้ แต่ในยามวิกฤตก็ได้เห็นสายธารน้ำใจของเยาวชนญี่ปุ่นมากมาย ที่อาสามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว โดยเด็กนักเรียนมัธยมต้นเหล่านี้มาช่วยแจกจ่ายเสบียงอาหารให้กับผู้ประสบอุทกภัย
みんなで被災してる人たちが大変なんで、みんなで頑張ろうと思いました。
ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นออกมาเตือนว่ายังจะมีฝนตกหนักต่อเนื่อง ซึ่งจะซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายยิ่งขึ้น พร้อมประกาศเตือนให้ชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงภัยริมฝั่งแม่น้ำและเชิงเขา ระวังอันตรายจากน้ำท่วมและดินถล่มซ้ำ รวมทั้งให้คำแนะนำประชาชนกว่า 800,000 คนให้ไปอยู่ในสถานที่ปลอดภัย จนกว่าวิกฤตครั้งนี้จะผ่านพ้นไป
One News ตรงไปตรงมา